ที่ใครเข้าตามจะ อธิบายอีกทีนะครับว่า หลักๆเลยผมว่านี้ใช้ค่า Data ครับ ไปดูใน Data แล้ว แนะนำให้บายคู่ไหนแล้วมาดูกราฟ อย่างที่บอกไปที่คือ วันนี้ราคามันขึ้นไปสูงแล้วขึ้นไปเยอะมากถ้าใครบายไปตั้งแต่ช่วงเช้าตอนนี้เป็นสถิติว่าใครเข้าไปทั้งวันกำไรไปหมดแล้วเพราะว่า ตอนนี้ที่เขาได้คือ S20 ราคามันลงมาต่ำหน่อยแล้วมันเกิด OB ก็เลยกดเข้าไป นี่เราชน TP ดูพร้อมๆกันได้นะ ตอนนี้มันเทรดไม่ยากเพราะว่าเรามี Data ช่วยครับ ทำให้ ง่ายในการวิเคราะห์ว่า Data ประเมินความเสี่ยงแล้วประเมินช่วงระยะราคาแล้วว่าอยู่ในช่วงระยะราคาที่ควรจะเทรดได้แล้วก็ ไม่ได้เสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ เทรดฝั่งที่ทำ swap บวกด้วยก็ ลดความเสี่ยงลงอีกลดโอกาสขาดทุนลงไปนะครับ swap บวกยิ่งถือหลายวันยิ่งได้เงินเพิ่ม ในทุกๆวันนะครับ swap ลบยิ่งถือยิ่งลดน้อยลงไปนะครับ swap บวก มี three day swap ด้วยคือ ถือจันทร์อังคารพุธก่อน3วันวันพุธเนี่ย จะได้ค่า swap คูณ3ไปนะครับ ได้ค่าติดหลาย week บางทีถ้าตลาดไม่เป็นดังใจเราติดหลายวันหลาย week ไป swap บวกแล้วก็ยิ่งได้ ค่า swap เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบอกไว้ในไลฟ์ที่แล้วนะครับว่าเราคำนวณออกมาแล้ว การเทรด swap บวกเทรดไป150วัน300วันเนี่ย โอกาสที่จะเป็นกำไรเลยเนี่ย มีสูงโอกาสที่ขาดทุนน้อยลง เพราะว่ามันมีกินค่า swap ไปทุกวันวันพุธวันละ1 pip 150วัน50 300วันก็300 pip แล้วนะครับ มันช่วยลดโอกาสขาดทุนไปประมาณ 30% คำนวณออกมาเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนสามารถไปคำนวณดูได้นะครับวิเคราะห์เองได้ว่าการเทรด swap บวก กิน swap ไปทุกๆวันช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก็คือไม่เสียเปรียบตลาดมากจนเกินไปเหมือน swap ลบ swap ลบค่อนข้างที่เสียเปรียบตลาดนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็ปล่อยวิ่งไป ยินเสียงชัดกันนะครับ วันนี้เสียงโอเคหรือเปล่า ตัวที่ติดอยู่ใน URCF นั้น เข้าแบบประมาณนั้นไม่ได้รอ Data แต่ก็มันไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรข้างบนได้ แต่ตัวที่เข้าตาม Data จะปิดกำไรได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ เท่าที่ดูมาไม่เกิน3วันไม่เกิน5วันสามารถปิดกำไรได้สำหรับตัวที่เข้าตาม Data นานสุดก็ว่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ ที่รอนะครับ ก็ นี่หลักๆเลยก็คือเราดูใน Data มาแล้วนะครับ ว่ามีคนไหนที่ไม่น่าเทรดอย่างวันนี้มันมี NZDJPY ตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปสูงแล้วมันไม่ได้น่าเทรดแล้ว ราคาค่อนข้างไปสูงก็กลายขึ้นไปสูงแล้ว NZD ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นไปแล้วคำว่า buy หายไปแล้วนะครับ ต้องรอให้มีคำว่า buy อีกรอบหนึ่งเราถึงจะ buy ได้อีกนะอย่างตอนนี้หายไปแล้วนะครับ NZDJPY ตอนนี้ราคาขึ้นไปสูงแล้ว เราต้องดูในกราฟประกอบด้วย ราคาขึ้นไปสูงแล้ว แต่วันนี้เขาก็เข้า buy ไว้นะครับ จะวิ่งนิดนึงไปทีนึงจะวิ่งตรงนี้ทีนึงนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยให้กราฟลงมาเป็น45องศาแล้วค่อยรอเข้า buy จะสวยกว่า กราฟมันขึ้น ใครที่เข้าไว้ก็กำไรไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าขึ้นไปสูงขนาดนี้ ใครที่ buy ไว้ก็เรียบร้อยแล้ว กลุ่มจะเน้นเทรดเอา buy อย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นทิศทางซอฟบวกครับผม ตามที่บอกไว้ ศึกษา เพิ่มเติมได้จากในคลิปนะครับที่ผมลงไว้ EP 260 ถึง EP 314 ดูให้ครบแล้วก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ย้ำว่าคนดูให้ครบถึงจะเข้าใจถ้าดูไม่ครบไม่เข้าใจนะครับ เสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดกันไหมเอ่ย ชน TP เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกัน ชน TP ไปหมดแล้วที่เปิดไว้10ไม้ แต่ใน Data ตอนนี้ NZDCHF ราคาขึ้นไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ใน ระยะที่ buy ได้เมื่อ10ไม้ไม้ละประมาณ60กว่า70 70ดอลนะครับ60กว่า70ดอล4 pip ตั้งที่4 pip นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้1 2 3 4 6 7 8 9 10ใช้เวลาประมาณ15นาทีแต่ทีนี้ที่รอนะครับตั้งแต่เปิดไลฟ์ก็เข้าออเดอร์ไว้นะครับ4 pip พอดีเห็นว่ามันเป็น กราฟเป็นตัว V สวยพอดีก็เลยเข้าไปก่อนนะครับผม ก็กำไรไปแล้ว10ไม้นะครับก็ประมาณ ไม้ละ60กว่า pip ไม้ละ60กว่าเหรียญ70เหรียญนะครับ10ไม้600 700เหรียญนะครับ อันนี้ก็แค่รอให้ Data ขึ้นไปรอบหนึ่ง Data ขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วยังไงเราก็มาดูกราฟรอให้กราฟมันลงมาเป็นสีส้มๆอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เกิดตัว V ก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะครับ หรือจะรอตามสูตรก็ได้คือชนม่วงกลับไปชนแดงหรือชนม่วงกลับไปชนฟ้าหรือชนม่วงกลับไปชนฟ้าแล้วเข้าออเดอร์ buy นะครับ ที่เราต้องให้กราฟตัว V ก่อนเพราะเพื่อที่จะรอ confirm ว่ามันมีแรงที่จะหมุนกลับดันขึ้นไป นะครับถ้าเป็นแท่งสีส้มๆลงมาอย่างนี้ตามที่ สอนไปในไลฟ์ที่แล้วกับไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ควรเข้าออเดอร์ตอนที่มันเป็นแท่งสีส้มลงมาพรวดพรวดพรวดแรงลงเยอะขนาดนี้อย่าเพิ่งเข้า buy สวัสดีครับผมอย่าเพิ่งเข้า buy ตัดกับมันให้มันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาสัก 2-3 แท่งก่อนนะครับหรือเป็น V ขึ้นมาเป็นตัว V เราถึงเข้า buy เพื่อ confirm ว่ากราฟมีแรงดันกลับขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ตะกี้ปิดกำไรไปแล้วนะครับ10ไม้ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครมีอะไรก็พิมพ์ถามน่าจะอธิบายสอนไว้นะครับผม ตอนนี้อาจจะรอจังหวะเข้าเพิ่มเติมนะครับสำหรับ NZDCHF คิดว่าวันนี้น่าจะเข้าได้อีกถ้ามันลงมา อีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ตะกี้เรากำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ10ไม้ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ ก็ย้ำอีกรอบนึงหลักๆก็แค่ใช้ลิงก์ Data นะครับ ลิงก์ Data มีแจกไว้ในกลุ่มไลน์กับกลุ่ม Facebook แล้วก็ในใต้ คลิป ที่สอนใน YouTube EP EP 313 314 ใน description มีลิงก์ Data แจกไว้ให้อยู่ แม่ก็มาดูในกลุ่มไลน์กับกลุ่ม Facebook ได้เลย มีลิงก์ Data แจกไว้ให้นะครับ ตัวไหนที่ขึ้นคำว่า buy แล้วก็เข้าไปดูในกราฟ อย่างตอนนี้ไม่มีคู่ไหนน่าเทรดนะครับ เพราะ SSD JPY ก็อย่างที่บอกมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ tracking กันแล้วกัน ฝึกดูกราฟนะครับ backtesting เราย้อนกลับไปเยอะๆเพื่อที่จะดูว่า สูตรที่เราเข้าใจเทคนิคที่เราใช้ ในอดีตเนี่ย มันเป็นกำไรให้เราได้บ่อยแค่ไหนนะครับถ้าเราใช้เทรดมันจะเป็นกำไรให้เราได้บ่อยแค่ไหนเราก็ทำสถิติจดสถิติของตัวเองขึ้นมาว่า มันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็มาลองเทรดดูว่า ภายใน3เดือนเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ภายใน6เดือนเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ภายใน1ปีเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์เราทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนหรือเปล่า เราเก็บกำไรต่อเนื่องได้ไหมเราปิดกำไรหลายๆไม้มาทำเป็นไหมนะครับถ้าเราทำเป็นเราทำกำไรได้เราก็เทรด ใช้ชีวิตกับการเทรด หาเงินจากการเทรดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู backtesting กันนะ ก็เหมือนที่สอนไปในไลฟ์ที่แล้วเลยนะครับ อย่าลืมว่าทุกคนสามารถดูคลิปที่สอนใน YouTube ได้เลยนะครับ EP 260ถึง314 ก็ กราฟเป็นตัว V อย่างที่บอกถ้าเป็นสีส้มๆส้มลงมาแบบนี้ เราจะยังไม่เข้าออเดอร์ นะครับรอให้มันเกิดเป็นตัว V ซะก่อนหรือมีแท่งสีเขียวขึ้นมาสัก 2-3 แท่งแล้วก็เข้า buy แล้วก็มาดูว่าผลลัพธ์ออกมาเสร็จแล้วถ้าเราเข้าเป็นตัว V แล้วเข้า buy ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับเกิดขึ้นบ่อยไหมเป็นกำไรไหม แล้วก็แค่ดูแค่นี้เองครับเป็นตัว V เข้า buy เป็นตัว V เข้า buy สุดท้ายแล้ว กราฟมันขึ้นไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็เห็นได้จากการ backtesting เป็นตัว V เข้า buy เป็นกำไรไหมตรงนี้ก็เห็นได้นะครับ ทุกอย่างสามารถเห็นได้ชัดแล้วก็ฝึกดูได้ด้วยตัวเองนะครับทุกคนสามารถทำได้เองหมด เป็นตัว V เข้า buy เป็นกำไรไหมก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่า เป็นกำไรด้านบน ทุกครั้งที่เกิดเป็นตัว V ส่วนมากกราฟจะมีแรงดันขึ้น เพราะฉะนั้นเราให้กราฟเป็นรูปตัว V แบบนี้แต่ถ้าเป็นแท่งสีส้มๆลงมาก็อย่างที่บอกไม่ควรไปเข้าถ้าเราเข้าก็ติดเพราะมันไม่รู้มันจะลงต่อหรือเปล่า แต่ถ้าเรารอให้มันเป็นตัว V มีแรงดันขึ้นมานิดนึงก็ confirm ว่ากราฟมีแรงดันกลับขึ้นก็ค่อยเข้า buy แต่บางที มันก็กลับขึ้นไปนิดนึงมันก็ลงมาอีกก็จะติดรอได้แต่สุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นไปก็ แค่เทรดตัวที่ Data แนะนำเราจะได้ไม่ต้องติดนานเพราะว่า Data บอกแล้วว่า ตัวนี้ความเสี่ยงเป็นยังไงอยู่ใน ระยะที่เทรดได้ไหมนะครับ Data คำนวณให้หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเน้นใช้ Data ช่วยอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็แค่มารอเข้าให้กราฟเกิดตัว V ในแอป ให้กราฟมันเกิดตัว V แล้วก็แค่เข้า buy เท่านั้นเอง ถึงแม้ตัว V ตรงนี้ buy เห็นไหมแล้วมันโดนลากลงมาสุดท้ายมันก็กลับมากำไรข้างบนนี้นะครับ น่าจะเข้าใจได้นะ ตรงนี้เป็นสีส้ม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 ลงมาแล้วห้ามกดเข้า buy เด็ดขาดตอนที่กราฟมันลงแบบนี้ ให้มันเป็นตัว V ซะก่อนค่อยกดเข้า buy นะครับ ตรงนี้ก็กำไรนิดนึงตรงนี้ได้นะครับ แล้วถึงแม้ตรงนี้ไม่กำไรโดนลากลงมาถ้ามันเป็นสีส้ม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 ตรงนี้อย่าเพิ่ง buy ให้มันเป็นตัว V ขึ้นมาแล้วค่อยกด buy อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะโดนลากไกลหน่อยนะครับโดนลากไกลเลยตรงนี้ ตัว V แล้วกด buy แต่สุดท้ายเราดูว่ามันกลับไปกำไรไหมนะครับ ลงไปอีกนะครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นไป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  บางทีมันก็รอหลายวันหน่อยที่อาจจะรอ 4-5 วันหรือเป็น2สัปดาห์3สัปดาห์เลยนะครับแต่สุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปได้ สำคัญคือต้องเป็นตัวที่ Data แนะนำให้ buy แล้วนะครับ มันจะได้ไม่เสี่ยงมาก ตรงนี้เหมือนกันรอเป็นตัว V แล้วก็เข้า buy นะครับ สามารถดูในคลิปที่สอนได้นะ EP 260 ถึง EP 314 อธิบายทุกอย่างไว้หมดแล้ว เอาไปดูแล้ว ตามเทคนิคมาใช้นะครับ แบบตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นตัว V เข้า buy สุดท้ายเป็นกำไรไหมเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นกี่ครั้งเราต้องทำสถิติดูสถิติของตัวเองนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะแค่นี้เอง ว่าเรามี Data ช่วยแล้ว กราฟลงมา แบบนี้อย่าเพิ่งไปเข้า buy นะครับแต่ตรงนี้อาจจะมีเข้า buy บ้าง 0.5494 แต่สุดท้ายกราฟมันก็กลับขึ้นไปข้างบนได้นะครับ บางทีมีติดนิดติดหน่อยโดนลากสุดท้ายมันกลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้บางทีอาจจะติดยาวบางจังหวะเราอาจจะติดยาวหน่อยหลายเดือนนะครับ สุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ขึ้นสูงเลย กราฟมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนี่เป็นธรรมชาติของมัน ขึ้นอยู่กับว่า Data ประเมินออกมาแล้วว่าช่วงนั้นคู่ไหนเทรดได้บ้างคู่ไหนที่มันความเสี่ยงน้อย อยู่ในระยะราคาที่เข้าทำอะไรได้ Data ก็จะมีคำว่า buy ขึ้นมาแล้วก็แค่เข้ามารอให้กราฟเกิดตัว V ในนี้ในกราฟแล้วก็แค่กด buy เท่านั้นเองนะครับ ลองไปฝึกทำกันดูนะสุดท้ายเป็นกำไรได้ไหมก็ลองดูสัก3 เดือนก็จะน่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น โอเคนะครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมออกก่อนนะ โอเคไม่มีใครถามอะไรนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเพราะมันแค่อย่างที่บอกเราดู Data เราให้กราฟเป็นตัว V กดเข้า buy เท่านั้นเองแค่นี้ง่ายๆ หลังจาก buy ไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเพราะเราต้องตัดสินใจให้ดีนะครับว่าเราจะ buy เปิดกี่ไม้ เปิดกี่จำนวนล็อตเปิดกี่ล็อตนะครับ แล้วแต่ ทุนของแต่ละคนต้องดูให้ดีนะครับ รักษา margin วิธีการรักษา margin วิธีการดู margin มีสอนไว้อยู่แล้วนะครับ ไปดูใน EP 260 ถึง EP 314 ได้เลย ก็ตามนั้นนะครับ ตอนนี้ที่รอก็คือรอ Data ให้บอกว่า buy ได้แล้วค่อยมารอให้มันเป็นตัว V อีกรอบหนึ่งแล้วก็กด buy ก็จะสามารถทำกำไรได้อีกรอบหนึ่ง เอาไปฝึกกันดูนะ โอเคครับ ขอบคุณครับผม